ซากดึกดำบรรพ์นอติลอยด์คืออะไร และสามารถบอกอะไรเราได้บ้าง มาศึกษากันค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณเชิงเขาด้านตะวันตกของเขาแดง ลักษณะเป็นพื้นที่ตะกอนเชิงเขา บนก้อนหินที่กระจายตัวไปตามแนวเชิงเขา ถ้าสังเกตเราจะพบซากดึกดำบรรพ์นอติลอยด์ได้ไม่ยาก
นี่ค่ะ เป็นซากดึกดำบรรพ์นอติลอยด์ที่พบบริเวณนี้ค่ะ
นอติลอยด์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่บนโลก และถูกเก็บรักษาไว้ในหินอย่างสมบูรณ์ พบได้ในหินปูนอีกหลาย ๆ ที่ในจังหวัดสตูล นอติลอยด์เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่จัดอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา อาศัยอยู่ในทะเล นอติลอยด์เริ่มเกิดครั้งแรกมีความยาวเพียง 2-3 มิลลิเมตร เมื่อประมาณ 515 ล้านปีที่ผ่านมา หรือปลายยุคแคมเบรียน เป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็ง เปลือกจะมีผนังปิด มีท่อกลางลำตัวทะลุเชื่อมต่อทุกห้องในเปลือก ลักษณะเปลือกมีทั้งแบบเป็นแท่งตรงคล้ายกรวย และแบบม้วนขดเกลียวเป็นวง มีอายุอยู่ในยุคแคมเบรียนตอนปลาย ต่อเนื่องมาจนถึงยุคออโดวิเชียนตอนต้น ในอุทยานธรณีสตูล จะพบซากดึกดำบรรพ์ของนอติลอยด์มากในหินปูนยุคออโดวิเชียน อายุประมาณ 470 ล้านปีก่อน ซึ่งมีให้เห็นกระจายทั้งบนฝั่งและบริเวณเกาะ
นอติลอยด์นะคะ เป็นสัตว์ทะเลจำพวกหมึกและหอย ซึ่งบ่งบอกว่าสภาพแวดล้อมบริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นทะเลมาก่อนค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ บริเวณนี้กลายเป็นเทือกเขาที่เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาค่ะ
การพบหลักฐานซากดึกดำบรรพ์นอติลอยด์ในหินปูนหลายแห่งในจังหวัดสตูล หินปูนที่พบเป็นหินปูนที่มีอายุมาก คือประมาณ 450 ล้านปี หรือเกิดในยุคออโดวิเชียน ซากดึกดำบรรพ์นอติลอยด์ที่พบจึงมีอายุประมาณ 450 ล้านปีค่ะ